สวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Micro Strong นะครับ เป็นรุ่น สองศูนย์สี่ ครับ เป็นไมโครมอเตอร์ หรือที่เราเรียกว่าสว่าน สว่านไฟฟ้าใช้สำหรับการแกะสลักอ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะเครื่องให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวแกะกล่องมาก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะมีเครื่อง ตัวนี้จะเป็นเครื่องนะครับ เป็นด้านหน้าของเครื่อง แล้วตัวนี้เป็นด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้เป็นสายที่เราใช้เสียบกับไฟบ้านปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมของเครื่องเลย ก็จะมีมือจับตรงนี้ที่ผมจับขึ้นมาให้ดูนะครับ ตัวนี้มันก็จะบิดออกมาสำหรับการล็อก คือการล็อกของมันจะง่าย ตรงที่ว่าเราสามารถบิดล็อกได้เลย ตัวนี้มันจะเป็นแกน สองจุดสามห้า มิลนะครับ แกน สองจุดสามห้า มิล เดี๋ยวจะเอาให้ดูทั้งหมดว่าอ่ามันจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง เป็นสาย ตัวนี้เราเสียบเข้าด้านหลัง เป็นตัวเชื่อมต่อกับขาเหยียบนะครับ ซึ่งระบบการใช้อะเดี๋ยวเราลองใช้ไปด้วยกันเนาะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวเนี้ย มันก็เลยออกอาการสับสน ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับ ซึ่งเราจะเชื่อมต่อกับตัวด้านหน้า เป็นตัวที่ control ที่เราใส่พวกแกน พวกที่เป็นลูกแปรงพวกนี้ครับ เป็นลูกแปรงผ้าพวกทองเหลืองอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็จะมีเป็นฐานไขฐานตัวมือจับเนาะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเหล็ก อีกตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไขใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปด้านหน้านะครับ ถ้าสังเกตด้านหน้าจริงๆมันจะมีอยู่สามตัว คือตัวหนึ่งเป็นตัวเปิดปิด ตัวหนึ่งเป็นตัวปรับความเร็ว แล้วก็ตัวหนึ่งเป็น control ซ้ายขวานะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเสียบเข้าไป จะเสียบเข้าไป ตัวด้านด้านด้าน ด้านหน้านะครับ ที่เป็นตัวเสียบ คืออย่างตัวเนี้ย อย่างเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆตัวนั้นน่ะ จะเป็นตัวผ่านการตรวจสอบมานะครับ ตรงตรงใต้ท้องอ่ะ แต่ผมไม่ได้เปิด ไม่ได้ มันเมื่อกี้ได้เห็นอยู่ มันจะมีสติกเกอร์ เพราะปกติถ้าเกิดเรานำเข้ามาเองอ่ะ มันจะไม่มีตรงนี้ มันจะไม่มีการ คิว ซี เพราะบางตัวบางโรงงานเขามาให้มาโดยที่ไม่มีการ คิว ซี ตัวเนี้ย ตอนแรกผมอยาก ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าตัวนี้มันมันล็อกยังไง ก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ผมจะบิดเนาะ แล้วก็จะดึงก้านตัวนี้ออกมา ก้านตัวนี้มันอยู่ประมาณ สองจุดสามห้า มิลครับ ตัวนี้มันเป็นรุ่น สองจุดสามห้า มิลนะครับ ก็คือเราบิดก้านแล้วก็ดึงออก ตัวนี้ก็คือดึงกลับตัวนี้ก้านมันก็จะหลวม นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะจะเสียบ จะเสียบตัว เอ่อ มอตัวเครื่องเข้ากับปลั๊กไฟนะครับ เป็นไฟบ้าน สายยาวประมาณหนึ่งเมตรครับ ถ้าผม ถ้าผมวัดแล้วไม่ ไม่ ไม่มีการผิดพลาดอาจจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดนะ ซึ่งมันสามารถใช้ได้สองระบบก็คือตัวระบบที่เรา ตัวเนี้ย คือครั้งแรกอ่ะ คือผมไม่ชัวร์ ตัวนี้ก็จะเป็นซ้ายขวาเนาะ ตัวที่ผมเปิดเมื่อกี้ ตัวเนี้ยปกติมันก็จะเป็นตัวแกนหมุน นะฮะเดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวลองดูตัวเนี้ยคือตอนแรกผมก็งงอยู่ว่ามันใช้งานยังไงก็เอาแต่ตัวเนี้ยผมไม่ได้ล็อกเพราะถ้าเกิดไม่ได้ล็อกถ้าเกิดเราเครื่องมันเปิดมันจะสะบัดออกเลยต้องระวังตรงนั้นแต่ตัวนี้ผมปิดก่อนแล้วก็เปิดเดี๋ยวจะลองให้ดู โอเคครับก็จะลองตัวนี้เปิดตัวนี้มันก็หมุนแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมีอาจจะมีเสียงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับเสียงให้แล้วก็ตัวเนี้ย คือเวลาตัวเครื่องอ่ะเวลาที่เราลองเนาะ เวลาตัวเครื่องที่เราลองถ้าเกิดมันจะมีสองระบบตัวนี้คือมันมันใช้สำหรับ เขาเรียกว่ายังไงถ้าเกิดเราจะ control ความเร็วอ่ะเราก็ปรับตัวที่เป็นวงกลมแล้วก็ค่อยมาเหยียบเอา มันมันใช้งานได้ค่อนข้างจะดีกว่า Foredom ตรงที่สามารถมันสามารถ control ได้ตัวกลมๆที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถ control ความเร็วได้ แล้วมันก็ปรับซ้ายขวาได้ในตัวเดียว แล้วก็มีปุ่มปิดเปิดที่แบบว่าถ้าเกิดเราเปิดไว้เราก็ใช้ตัวหมุนแต่ถ้าเกิดเราปิดไว้แล้วเราก็มาปรับตัวความเร็วแล้วก็มากดตรงขาเหยียบตรงเนี้ยแล้วเราก็ต้องการความเร็วเท่าไหร่เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยตรงกลมๆตรงที่ผมหมุนนะครับเป็นเป็นตัวปุ่มที่หมุน ทุกครั้งที่เรากดอ่ะมันจะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ตัวตรงนี้ก็จะเป็นตัวซ้ายขวาเนาะ เนี่ยครับ โดยรวมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลองเสียบแกน สองจุดสาม อ่า สองจุดสามห้า มิลเป็นไอตัวแกนจานบินทองเหลืองนะครับจะเสียบเข้าไปจะลองให้ดู จริงๆอยากจะอ่า เปิดเสียงให้ดังกว่านี้เสียงตัวแกนแกนมอเตอร์บางทีไมค์ผมมันไม่ดูดเสียงนะครับต้องขออภัยนะครับตัวนี้คือหมุนแล้วนะ ก็คือตัวนี้ผมปิดสวิตช์ลงมาแล้วก็ปรับตัวด้านด้านตัวตัวกลางที่เป็นแกนอ่ะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรตัวปรับความเร็วที่อยู่ตัวเครื่องอ่ะนะครับ มันก็จะเร็วได้ประมาณนี้ซึ่งเราต้องการให้เร็วเราก็ปรับตรงนั้นขึ้นไปอีกแล้วก็เหยียบเหยียบตรงขาเหยียบได้เลยกดตรงขาเหยียบได้เลย ซึ่งตัวนี้มันสามารถใช้งานได้สองแบบก็คือสามารถใช้ขาเหยียบได้หรือว่าเราสามารถที่จะ control ตรงตัวเครื่องได้ครับ มันจะดีตรงเนี้ย เนี่ยตัวนี้เป็นแกนทองเหลืองนะครับเออเป็นไม่ใช่แกนทองเหลืองเป็น อ่าแปรงจี้ทองเหลืองจานบินนะครับทรงจานบิน อาจจะมีเสียงแทรกนะครับต้องกราบขออภัยนะครับก็จะประมาณนี้ตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นสองศูนย์สี่ Strong ของตัวนี้ของเรามีรับประกันนะคุณลูกค้าไม่ไม่ต้องกลัวว่าอ่าไม่มีการรับประกันมีการรับประกันตัวเครื่องครับตัวนี้ก็คือแกนบิด แกนบิดก็คือมันจะล็อกไม่ล็อกก็อยู่ตรง ตัวที่เรากดนี่แหละครับ มันจะไม่ต้องหาตัวที่เป็นอ่าอะไรนะตัวที่เป็นดอก เขาเรียกว่าดอกจันใช่ไหมที่มาหมุนหมุนออกตัวนี้มันจะมีมันจะมีแค่แกนบิดเฉยๆแล้วก็ตัวนี้เป็นฐานนะครับเป็นฐานที่เป็นอะไหล่ที่ใช้กับตัวนี้ ตัวเครื่องใช้ง่ายครับใช้ไม่ยาก แต่ถ้าเปิดมาครั้งแรกคนที่ไม่เคยใช้